หวัดดีครับ เห็นไหมตื่นกันแล้วไหมนี่ ตื่นแล้วก็มาเจะเตะกัน บ้านเราเจะทุกอย่าง แค่อื่นเขาริมเตะ สวัสดีครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ คำว่ายอมอหรือยมเนี่ย ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ผมเติบโตมาแถวตลาดสด ที่นั่นน่ะ แถวเขียงหมูหรือแถวแท่นขายปลาเนี่ย เขาพูดกันเป็นเรื่องปกติ เขาพูดเป็นคำทักทายกัน เป็นคำสร้อยของคนภูเก็ต เด็กรุ่นผมเนี่ย ใช้คำนี้ในสองสถานะ สถานะที่หนึ่งคือสถานะของเพื่อนสนิทหรือเพื่อนซี้กัน เขาจะใช้คำนี้ทักทายกัน อีกสถานะหนึ่ง หมายความว่ากำลังจะชกกันแล้ว รุ่นผมเนี่ย อย่างมากก็แค่ชกกัน ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ไม่มีตีรันฟันแทงกัน เรามาดื่มชากันก่อนนะครับใบชาที่ผมดื่มทุกเช้าเนี่ยนะครับ เป็นชาอู่หลงสี่ฤดูครับ คือมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่า ผมดื่มชาอะไร เพราะเขาอะดื่มชาอู่หลงอยู่ ชาอู่หลงที่เขาดื่มเนี่ย เอ่อ ปรากฏว่าที่สิ่งที่เขาเจอคือ เขาเนี่ยไปตรวจไขมันแล้วเจอมาว่าไขมันอยู่สามร้อยกว่า แต่หลังจากดื่มชาอูหลงไปแล้วเนี่ย ทำให้ปริมาณไขมันเขาลดลง กับน้ำตาลจากโรคเบาหวานของเขาเนี่ยลดลง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าสมุนไพรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะถูกกับบางคนไม่ถูกกับบางคนก็ได้ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูล ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ขออนุญาตดื่มชาก่อนนะครับ เรามาว่ากันเรื่องบนดอยแม่สลองกันต่อดีกว่านะครับ บนดอยแม่สลองนั้นนะ นอกจากชาชั้นดี ชาอูหลงชั้นดีแล้วเนี่ย มีสิ่งหนึ่งก็คือมีร้านกาแฟ ที่บนนั้นเนี่ย ที่ผมเพิ่งที่เขาเพิ่งเปิดอะที่ผมไปเจอมาก็ เขาได้รางวัลชนะเลิศ กาแฟ อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ เปิดอยู่ที่นั่น กาแฟเขารสอร่อยมาก อยู่ใกล้ๆกับหลักหลักกิโลที่ดอยแม่สลองนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อก็คือ เรื่องอาหารการกิน ระหว่างทางที่ไปดอยแม่สลองหรือหรือท่านกลับจากดอยแม่สลองจากเชียงรายแล้วกลับ จากดอยแม่สลองมาเชียงใหม่เนี่ย ระหว่างทาง เส้นทางที่